กลับเข้าสู่เกมนะครับ วันนี้ย้ำอีกครั้งครับ เราจะมาเปิดแพ็คหาตำนานมาดริดกัน เฮ้ย เฮ้ย ออกเลยเนี่ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย เหรียญแรกปะเนี่ย ออกเลยเหรอ เฮ้ย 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 มาแล้ว คาซิยาส คาซิยาสครับ กลับเข้าสู่เกมนะครับ วันนี้ย้ำอีกครั้งครับ เราจะมาเปิดแพ็คหาตำนานมาดริดกัน แต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับมันมีใครบ้าง ต้องเข้าเกมไปเช็คก่อนนะฮะ ส่วนแพ็ค Highlight ของสัปดาห์นี้ก็คือตำนานมาดริดครับ ประมาณนี้เริ่มต้นครับ เป็นธรรมเนียมของเราครับ อัดแพ็คนี้ก่อนเลย ไปไวๆเลย 8 ใบ 8 ใบนะ ใครมีสูตรลองคอมเมนต์มาหน่อยว่า พี่ครับเปิดสูตรเนี่ยรับรองพี่ไม่เกลือแน่นอน แต่ว่าเราจะเปิดไปทีเดียว 8 ใบดูซิว่าฉายาแม็ก3ดาวมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า เริ่มกันที่ใบแรกครับ ไปมงพัง <laughs> บริเตนมงแหลก สวัสดีคุณต็อกตี้ด้วยนะครับ ไม่คาดหวังเท่ากับคาดหวังมาก เฮ้ย เฮ้ย ออกเลยเนี่ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย เหรียญแรกปะเนี่ย ออกเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เหรียญแรก มาเรียนเตสเป็นไง เป็นไง งงดิ งงดิ เราจะไม่เกลือ ชื่อรายการก็บอกอยู่เราจะไม่เกลือพี่นะเนี่ย นี่ไม่ใช่เป็น ID แบบโคนามิบัคให้ไม่ใช่นะ นี่คือความเทพของคนเปิดล้วนๆนะครับ เป็นไง เหรียญแรกก็ออกแล้วมาเรียนเตสงงกันหมด ไม่ใช่แค่คนดู กูก็งง ปิดท้ายอีกหนึ่งเหรียญขอบูกาโยซาก้าไว้เฮ้ย เอาตัวในแพ็คตำนานเป็นตัวธรรมดาครับ ตัวในแพ็คมาดริดคือ feature ค่าพลังจะดีกว่า โอเค งั้นถ้าเราได้เบนเซม่าในแพ็คธรรมดาก็เฉยๆเมสันเมาส์ไป เยี่ยม เมาส์แน่นอน เมาส์ไม่ใช่ซาก้า โอ้โหไง พูดซาก้าได้ซาก้า เฮ้ยแพ็คนี่ผมไม่เกลือเลยว่ะ5 ดาว 3 ตัวว่ะ เฮ้ย วันนี้มันวันดีจริงๆแล้วหลังจากทำสีผมมา วันนี้วันดี ไอ้หนูซาก้าของอาร์เซนอลตัวนี้เล่นได้ทุกตำแหน่งครับแบ็กซ้าย หน้าซ้าย ริมเส้นได้หมดเลยนะฮะ ไปกันต่อครับกับคนที่ 3 ในรอบนี้เราเปิดสัก8แล้วกันนะ เอ้ย มาแล้ว คาซิยาส คาซิยาสครับท่านแอนท่านแอนอีเกกาซิยาสเรียบร้อยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ราชันชุดขาวก็ต้องคู่กับราชันหัวขาวอย่างผมครับเป็นไง รอบที่แล้วเปิดไป 8 รอบนี้เปิดแค่ 3 11 เหรียญออก 2 ตัวนะ มอเรียนเต้กับคาซิยาส11 เหรียญออก 2 เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง เป็นไง ของจริง ใครที่บอกว่า150เหรียญออกเป็นไงคุณดวงแตกแล้วนี่ของจริงเนี่ยเป็นไง เป็นไง11เหรียญนะครับไม่ใช่สิรอบแรกอะเปิดแค่5เพราะอีก3เหรียญเราไปเปิด Of the Week ใช่ไหมรอบแรกเปิด5ได้1รอบนี้เปิด3ได้1 8เหรียญออก2คุณผู้ชม8เหรียญออก2ตัวเฮ้ยทำเป็นเล่นนะส่งท้ายนะครับใครที่เป็นคอเกม eFootball เวอร์ชัน mobile ครับพบกับงาน EMTC ครับก็คือ eFootball Mobile Thailand Championship 2022 นะฮะสมัครได้เลยนะครับใครอยากสมัครใครที่เล่นอยู่แล้วอยากจะลองฝีมือก็สมัครเลยที่บาร์โค้ดด้านซ้ายสมัครเสร็จแล้วสแกนบาร์โค้ดด้านขวาไปรายงานตัวนะครับหากสงสัยพี่ครับผมอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่สมัครไม่ได้ขาดเอกสารครบถ้วนไม่ครบถ้วนเนี่ยก็ inbox ไปที่เพจ E-League Thailand เพื่อให้แอดมินตอบนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกการติดตามด้วยพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีปูนปูน